คฤหาสน์หรู เต๋าสมชาย ช้ำใจหนีแต่งภรรยาไฮโซ ซุ่มทำอาชีพนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันเป็นประจำค่ะ สำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มเต๋าสมชายเข็มกลัด กับภรรยาสาวคนคนสวย ยุ้ยอัฐมาศหลังจากที่ทั้งคู่ได้ให้กำเนิดทายาททั้งน้องสมใจและน้องสมสุข เผลอแป๊บเดียวค่ะ ทั้งสองคนนั้นใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานถึง สิบสอง ปีแล้ว ล่าสุดนั้นเต๋าสมชายก็ได้เผยคลิปโมเมนต์หวานๆ ที่ถ่ายคู่กับภรรยาสาวลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว เพื่อเป็นการฉลองวันครบรอบพร้อมทั้งเขียนข้อความขอบคุณภรรยาที่ร่วมสร้างครอบครัวเล็กๆ มาด้วยกันถึง สิบสอง ปี โดยข้อความทั้งหมดระบุเอาไว้ค่ะว่าสุขสันต์ สิบสอง ปี ยังจำความตั้งใจของเราที่สร้างครอบครัวเล็กๆที่มีพ่อแม่ลูก เราจะรักให้อภัยและพยายามเข้าใจในบางสิ่งบางครั้งที่ไม่เข้าใจกัน หรือยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น มันไม่ง่ายเลย แต่มันก็เราก็พยายามและขอบคุณค่ะที่ตั้งใจรัก เราจะจับจูงมือกันแบบนี้ตลอดไปนะครับ เต๋าสมชายเข็มกลัด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นชาวไทยเชื้อสายมอญ โดยมีย่าผู้เลี้ยงดูมาโดยตลอด เริ่มเข้าศึกษาชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนท่าเรือวิทยา ศึกษาต่อชั้นมัธยมที่ศึกษาโรงเรียนเทพศิรินทร์ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาปัจจุบันนั้นมีผลงานเรื่องคุณชายทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ซึ่งทางด้านชีวิตวงการบันเทิงนั้น เต๋าสมชายได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักนำของพจน์อานนท์ให้ไปถ่ายแบบลงในหนังสือเธอกับฉัน และก็ก้าวสู่วงการในจอแก้วละครโทรทัศน์เรื่องนางฟ้าสีรุ้งของทางช่องเจ็ดในฐานะตัวประกอบ และเข้าสู่บทบาทของจอเงินภายใต้ชื่อว่าสะแดวแฮวค่ะจากนั้นได้เข้าเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัด อาร์ เอส Promotion โดยมีอัลบั้มเป็นของชื่อตัวเองเต๋าหัวโจก ซึ่งถือเป็นผลงานสร้างชื่อให้เต๋านั้นกลายเป็นขวัญใจวัยรุ่นแฟชั่นเสื้อผ้าโพกหัว และเสื้อลายสก๊อตจากมิวสิกวิดีโอเพลงบอดี้การ์ด ซึ่งแสดงคู่กับสุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยาค่ะ ซึ่งทั้งคู่นั้นต่อมาเหมือนเป็นดาราคู่ขวัญ ตามมาด้วยอัลบั้มชุดที่สอง สมชายจรดปลายเท้าอัลบั้มพิเศษ สมชายโอที และอัลบั้มที่สาม สมชายหนึ่งร้อยแรงม้า ตอนนั้นได้มีผลงานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์มากมายค่ะ